เจ้าอยู่หัวค่ะ ท่านประธานในพิธีจะได้กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าในอำเภอสูงเนินพร้อมด้วยข้าราชการ พระสงฆ์นิกรชาวอำเภอสูงเนินทุกหมู่เหล่าที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ต่างน้อมจิต รำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ถวายเป็นราชสักการะ กตัญญูตา บูชาแห่งมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอุทิศพระองค์ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ และทรงปกครองราชอาณาจักรให้มีความมั่นคงร่มเย็นเป็นสุข ทรงพระราชอุตสาหะเสด็จประพาสต้น เพื่อสดับตับฟังทุกสุขของปวงพระสงฆ์นิกรในท้องถิ่น พระองค์มีพระราชดำริพัฒนาบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน ทรงนำวิธีการที่ได้จากการเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนต่างประเทศ มาวางรากฐานการพัฒนาประเทศด้านต่างๆ ทั้งการปฏิรูป การบริหารราชการแผ่นดิน การปฏิรูปการเงินการคลัง การศึกษาสาธารณสุข ด้วยพระปรีชาสามารถและสายพระเนตรอันกว้างไกล ทำให้ประเทศชาติพัฒนาก้าวหน้าทันสมัย ทรงยกเลิกระบบทาสระบบไพร่ และทรงนำศาสตร์การปกครองของไทย ชาติสากลมาผนวกใช้ใน การปกครองราชอาณาจักร นำพาชาติและเมืองให้ผ่าน พ้นภัยดำรงอธิปไตย ความเป็นเอกราชของชาติไว้ได้ อย่างมั่นคงทำให้ประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองพัฒนาไพบูลย์สืบเนื่องจนถึงปัจจุบัน พระปรีชาสามารถและพระเกียรติยศ เป็นที่ประจักษ์แก่นานาอารยประเทศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นพระสงฆ์นิกรชาวไทย ทั้งหลายจึงต่างน้อมรำลึกเทิดพระเกียรติคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและ ได้ถวายพระราช สัญญาเด็ก สมัญญาแด่พระองค์ว่า พระปิยมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอให้ผู้ที่มาชุมนุมณที่สถานที่แห่งนี้ และสถานที่ต่างๆ พร้อมใจกันยืนสงบนิ่งเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ผู้ทรงอุทิศพระองค์ เพื่อประโยชน์สุขของปวงประชาราษฎร และเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย และจักจดจารึกพระเกียรติคุณและคุณูปการอันใหญ่หลวงของพระองค์ไว้ในดวงใจตราบจิตตราบนิจนิรันดร์
ทำความเคารพ มือลง ในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ได้ยืนสงบนิ่งเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นเวลา 57 วินาทีโดยไม่ต้องถอดหมวกค่ะ ทำความเคารพ มือลง เป็นเสร็จพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุ